สวัสดีครับผม สำหรับ การแยกกันมาขายแถวซอย 13 บ่ได้ลง 2-3 มื้อ 3 มื้อดี 4 มื้อเจ็บ เป็นข้อพลิก แต่ก็ 2-3 มื้อ มื้อหนึ่งก็เซาอยู่ รอบนี้เป็นอาทิตย์แล้ว ยังขัดๆ อยู่พี่น้อง พักเที่ยง ซอย 13 ซ่อมเสา สะพายแมส ไฟส่องสว่าง หายางไปเลย ป่วยบ่ ไปสิบ่เป็นแล้วเนาะ เฒ่าหลาย ส่ำกันกับคนนั่นไป สูงนี่นะ ซอย 13 ท้องฟ้าก็แดงอยู่ ก้อนก้อน สูงกว่าเก่าพี่น้อง เก่า เก่ามันต่ำ อันนี้ยกขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ประมาณ 50 เซนนี่แหละ ตอนบ่ายสิไปอยู่เสาใด ซอยใด ตอนนี้พักเที่ยง พักเที่ยง พักเที่ยง พักเที่ยงเซามีแฮง บรรยากาศชายหาด น้ำขุ่นออกไปไกลเลยมื้อนี้ ตกมาเดือนนี้ ป่วยดุขนาดพี่น้อง เจ็บดุ เจ็บหั้นได้ก็เปลี่ยนดีอยู่ สิเข้าหน้าฝนแล้วมันเป็นจั่งซี้ล่ะ น้ำทะเลขุ่นไปไกลอีหลี พักเที่ยงพี่น้อง พักเที่ยง เอาไว้เจอกันอีกพุ้นล่ะ ตอนบ่ายโมง ไปเฮ็ดหยังอยู่ไสก็ได้ ไปจุดใดอีก สู้คือเก่าพี่น้อง สู้คือเก่า สู้ๆ ดูแลสุขภาพเด้อ เขาเจ้าก็ฝังสายไฟ หาดจอมเทียนคือเก่า กระฮอก กระฮอกบ้าน กระฮอกในเมือง บ่ได้ย้านคนเด้อกระฮอกในเมือง แฮง ลมแฮง มาอยู่ซอย 13 ซอย 12 ซั้นดอก เช้าอยู่ซอย 13 ฝนไหล ฝนบ่แห้งนำดอก ฝนไหล ฝนไหล พุ้นน่ะ คลื่นน้ำทะเล ฝนพร้อม ฝนตก เห็นภูเลย กับทางพี้ ทางพี้ก็ตก ตกอ้อม ตกอ้อมกลางไว้นี่ ตกมาจักอยู่ไสดอก เช้าอยู่ซอย 12 ซอย 13 มาอยู่ซอย 12 ทางพุ้นฝนตก คลื่น ฟังเสียงโคน โคน อยู่ใกล้ๆ บ่กล้าไปใกล้ ตกแฮงขนาดนั้น ไปเฮ็ดหยัง ไม้พร้าวดูเลยว่า ป๊าด คลื่น ตกพร้อมเลย ทางแคมป์ก็ตก หิน ตกมาอีหลีก็ นี่ก็คลื่นแฮงคัก ต้องขึ้น แฮงครับ อ้อมไปเด้อ อย่าตกเด้อ มีหม่องอยู่เด้ จะได้ก็ให้เลิกงานซะก่อน ตกมา ทางนี้ก็ตกมา โอ้ย เอาพี่น้อง เอาส่ำนี้ซะก่อนเด้อ หาหม่องเตรียมหาหม่องหลบฝนก่อน ได้หม่องใดสิหลบ ฝนบ่ทันได้ดอก ลม ลมทะเลแฮงว่า